สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัซซี่ พี่หมีตัวดำ ตอนนี้ก็มาพาทำเมนู ผัดพริกแกง ลูกชิ้นปลานั่นเอง เยงเอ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 ง ส่วนผสมส่วนผสมของเราก็มีดังนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น พริกแกงค่ะ นี่ หาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือจะตามเองก็ได้นะคะ อันนี้หนู หาซื้อจากตามท้องตลาดค่ะ แล้วก็ ลูกชิ้นปลา เราจะวนอยู่ในลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว กับ ใบมะกรูด เรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ ไปกันเลย อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ นี่น้ำมัน ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ใส่พริกแกงของเราค่ะ ลงไป พริกแกงที่มีรสชาติเผ็ด ตกใจหมด ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไป ก็จะตามด้วย ลูกชิ้นปลาค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็ตามด้วย ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ผัดค่ะผัด ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ผัดค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยปรุงรสค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึง เท่านี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะปรุงด้วย น้ำตาลค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ดีค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เยลลี่รอค่ะ ใส่เกลือกับผงนัวนะคะ หรือรสดี เอ้ยไม่ใช่ดี ผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองค่ะ ผงชูรส ใส่เข้าไปค่ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ ชิมค่ะ รสชาติมันมีความเป็นยังไง อืม แค่กลิ่นก็หอมแล้วค่ะ ยังยังไม่รู้สึกผลค่ะ เอาใหม่ รู้สึกเค็มแล้วก็เผ็ด แต่หวานไม่มีเลย ขอเติมน้ำตาลหน่อยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ เพื่อความหวาน อ่ะ ลองชิมอีกรอบนะคะ อ่ะ เครื่องปรุงติด รอบนี้รู้ผลแน่ แซ่บเวอร์รสชาติได้ตามที่หนูต้องการแล้วค่ะ แค่นี้เราก็สามารถตักเสิร์ฟได้แล้ว รสชาติของหนูก็ประมาณแบบว่ามีรสชาติเผ็ดหวานและเค็มนะคะ สามอย่างนี้ถือว่าโอเค เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ชวิง เราได้จานแล้วนะคะ แล้วก็ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของผัดพริกแกงลูกชิ้นปลา น่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชม อืม กลิ่นหอมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอเมนูง่ายๆ ทำเองที่บ้าน วัตถุดิบไม่ต้องเยอะ ถ้าหนูพูดผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หนูด้วย สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย Save world Save your life.